2,000 กว่านิดในการทำของขวัญรักวันคืนเนาะ ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้เยอะมานานเลยนะครับถ้าอีกหมดแก๊สสักหน่อยก็ น่าจะได้ 2,000 กว่านิดได้อยู่ครับ ในระดับหนึ่งแล้วกัน น่าจะพอทำนาอยู่บ้างครับโอเค ลองดูเนาะอ่ะ โอเคฝากเขาหน้าจอนี่นะครับพี่ๆฝากเขาหน้าจอให้จอหน่อยเนาะ ส่วนพี่ๆคนไหนเป็นไหวก็ไปช่วงเชลนน่าจะดีกว่าหน่อยนะครับลองดูแล้วกันว่า แล้วแต่ฝั่งของพี่ลองข้ามฝั่งดูนะครับดูเหมือนว่า เดี๋ยวคุณปายไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเขาเปย์ให้คุณปายมาอีก1,000อีกแล้วอ่ะเอ้ยมา เอ้ย เอา ขอบคุณมาก โอ้ย
คุณฟิวขอบคุณนะคุณฟิวส่งไปหมดแล้ว
โอ้ย เกินคาดเลยเนี่ย ไม่ได้คาดหวังมาขนาดนี้มาก่อนอ่ะ
สุดยอดค่ะสุด
ไม่ได้คาดหวังมาก่อน อ่ะแล้วแต่ละกันนะ อ่ะขอบคุณมากนะเดี๋ยวเตรียมรอดิคิวดู อ่ะคุณสอนนะครับ